ตอนนี้คือแบบเป็นแบบ overdose overdose เลือดมากเลย เหนื่อยมากเลย แบบเหนื่อยเกินเหนื่อยละ ตั้งแต่กลับมาก็ไม่รู้อะมึนละ เมื่อคืนนอนสามชั่วโมง ตอนนี้อยู่รอดก็เป็นบุญละ หัวสมองนี่เบลอมากเลย ตอนนี้สามโมงยี่สิบนาที โอ้ย มาถึงในเมืองตอนประมาณเที่ยงยี่สิบ แล้วก็ขับรถไปในไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ ไปซื้อผักซื้อเผือกเพื่ออยากจะทำปอเปี๊ยะแล้วก็ไปร้านเอเชียที่แบบใกล้ที่สุด แล้วแต่ก็เข้าเมือง แล้วก็ ไม่ทันเขาปิดเที่ยงไปบ่ายโมง เที่ยงนี่คือแบบยังอยู่บนเครื่องบินกำลังนี่อยู่เลย แล้วก็อะไร แล้วก็ต้องขับเข้าไปในเมืองห้าถึงเกือบหกกิโล แล้วตอนวันศุกร์ด้วยนะ วันศุกร์คือเวลาคนเลิกงานเขาเลิกไว ดีรถไม่ติดเออ แล้วก็ไปซื้อแค่แผ่นปอเปี๊ยะ เท่าไหร่นะ โอ้ vad kostar på den där jävla springroll? Femtio kronor! ไม่ใช่เหรอ Eller?
Bra.
Fyrtiosex kronor. Fy fan. สี่สิบหก Swedish kronor แพงมาก เออ นั่นแหละก็ไปซื้อของสองร้านใช่ปะ แล้วก็ไปแวะ ไปเอาแพ็กเกจที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่แถวในตัวเทศบาล แล้วก็ขับกลับบ้าน แล้วก็นั่งอยู่บ้านได้แบบไม่ถึงชั่วโมงดีกับพี่กิตข้อความมาอีก ให้เป็นแบบแพ็กเกจแถวหมู่บ้านข้างๆ โอ้โห คือจะให้ดูนี่คือเสื้อผ้าที่สั่งจะไปเที่ยว แล้ววันนี้เพิ่งกลับมาจากไปเที่ยว แล้วพอกลับมาบ้านปุ๊บก็เห็นอีกอีกถุงหนึ่ง <laughs> คือแบบอีฉันสั่งเพื่อจะไปเที่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณห้าห้าถุง เออทั้งของ SHEIN สี่ถุง แล้วก็จาก Sellpy เป็นแบบคล้ายๆเสื้อผ้ามือสองที่สภาพดีหนึ่งถุงมาเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราสั่งอะไรและเราไม่ได้ใส่ไปเที่ยว ด้วยความตอนนี้ที่พุงโคตรใหญ่ พุงใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าแบบแม่คลอดลูกสามคนอีนี่ยังใหญ่กว่าใหญ่เท่าคนท้องเลย เดินข้างคนท้องเขายังจะถามว่า <laughs> เออ เดินข้างคนท้องนี่ไม่รู้เลยว่าคนไหนท้องคนไหน <laughs> Jag har magen stor som de, den gravida person. มานี่นะคะ SHEIN ไหนวะ SHEIN เราเปิดแอป SHEIN มาชีอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โหสีดำใช่ไหม น่าจะอันนี้ ใช่ อันนี้น่าจะมาตั้งแต่วันแรกที่ไปเที่ยวถึง หรือว่าวันที่สองที่ไปถึง ที่เวียนออสเตรียก็นี่เลย อะไรวะ กางเกงวะอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ละทำไมใหญ่มากเล ยอ่ะ
Jävlar, det där mormor trosor uppe.
Nej, vi är inte trosor.
Mm.
Jaha, jag trodde att det är det trosor, nej.
Jo, det är så mormors trosor.
<laughs> ตอนแรกก็นึกว่ากางเกงในตัวใหญ่ แต่ไม่ใช่เว้ย
Ja,
ไม่
mormor.
เน่ไม่ใช่
Jo.
เสื้อครอปโอ้โห
Mm.
โคตรสั้น
Nej, kossan.
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียคนหัวแย่แล้วฝี
Jaha.
Jag trodde trosor, jag sa jag tänkte fan mom. พี่ชินก็คิดแต่งแต่สามมาสอง
<laughs>
vad har jag inte beställa jävla någon trosor.
Ja, stor.
Tänkte jag som ange พี่ชินบอกว่าอันนี้เกงในย่าเหรอเพราะว่าเห็นอย่างนี้ก็นึกว่า
<laughs>
เห็นด้านนี้เอ้าเป็นเกงในยายเหรอที่แท้ไม่ใช่เป็นเสื้อครอปนั่นเอง <laughs> ก็ดูว่ากางเกงนะเสื้อครอป ครอปชิบหาย ครอปแบบคนนี้ใส่ ตัวแปดสิบสั่งมาทำไมเนี่ย แล้วก็ไม่ปิดพุงด้วยนะ โอ้โห กิตติพรหรือว่าตัวเองสั้น เออโอ้ย ไม่น่าได้ใส่เลยตัวละแปดสิบ แปดสิบโครน åttio kronor tog inte jag kan ha jävla för kort ซื้อไซส์ S ด้วย โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปลอง ทำไมมันสั้นอย่างนี้ เขาเขียนว่าสั้นเท่าไหร่ เขาเขียนว่าสั้น สี่สิบเก้าเด้แล้วก็มันต้องยืดขึ้นอยู่กับผ้าด้วยนะผ้าอะไร อันนี้อะไร อะไรอ๋อกางเกงใน โอ้ยทำไมเป็น G-string อย่างนี้ล่ะ โอ้ย อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ใส่ โอ้พี่ใหญ่ดูสิ ว่าฟานหูคันมันฮอดเลย <laughs> เอ
Nej,
อ vad kostar เนี่ย
no.
Får man skicka tillbaka jävla. อ่าฮะ แปดสิบโครน เข้าเป้านี่ก็ไม่ได้ใส่ละ โอ้ยเนาะ คืออยากจะลองใส่กางเกงในที่แบบเก็บหน้าท้องใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นแบบ G-string กูไม่ได้ใส่ละ เดี๋ยวต้องพับใส่ดีๆกัน ได้ส่งคืนสองตัว ราคาส่งเท่าไหร่ห้าสิบ หรือเปล่า หรือว่าสี่สิบขอให้สี่สิบเดี๋ยวเถิดหรือว่าห้าสิบเก้าอ่ะ เดี๋ยวแพ็คใส่ถุงก่อน ตัวนี้เดี๋ยวลองเดี๋ยว <laughs> ต้อง เส่งที่สุด แล้วก็อะไร อ่ะ ถุงขยะ โหกิตติพร กางเกงกระโปรงยีนเออเดี๋ยวไปลองกระโปรงยีนตัวนี้ลดราคาจากสองร้อยเหลือเจ็ดสิบ เอออาจจะโอเคโอ้โหข้างๆนี่จะพองไปไหน โอ้ไม่นะ เอวยี่สิบเจ็ด เอวเกือบเกือบไม่ได้รัดคอ ข้างๆมันใหญ่ไปอ่ะ หรือเปล่า โอ้ย มาเดี๋ยว ลองก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปลองตัวนี้ลดจากสองร้อยเหลือ เจ็ดสิบก็คือแบบอยากจะใส่ไปเที่ยวไงสีดำมันเข้าได้กับทุกอันแล้วก็กระโปรงสีสั้นยีนสีดำไม่มีแล้วมันมีแบบกระเป๋าเยอะด้วยไม่ใช่อะไรหรอกแบบ คือแบบมันใส่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเดี๋ยวไปลองโอ้ย เซ็งมาก แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นเสื้ออะไร เสื้อแขนยาวตัวนี้ก็แพงเด้ออันนี้เป็นมาจากเดซี่นะอันนี้เดซี่ก็คือของเราถ้าร้อยกว่านี่ก็คือ เอ๊ะ ทำไมใส่ S รัดมากเลยอ่ะต้องใส่ไซส์ M แล้วไหมกิติพรคือมันตัวเล็กมากเลยอ่ะข้างๆเนี่ยคือแบบรัด ความยาวอ่ะน่าน่าจะใช้ได้ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบความยาวใช้ได้แต่ไซส์ข้างๆนี่คือแบบผอมไปต้องเปลี่ยนเป็นไซส์ M แล้วแขนนี่นะจะรัดกิ่วๆเลย อันนี้ตัวร้อยยี่สิบ แล้วมันยิ่งเป็นสีสว่างด้วยสีเข้ากันกับเราแต่ต้องเป็นไซส์ M คือแบบรู้เลยเนาะเพราะว่าถ้าไม่งั้นก็คือแบบมันรัดไขมันนะไม่งั้นก็ต้องใส่สเตย์หรือว่าข้างในที่แบบรัดหน้าท้อง คือ คือพุงใหญ่ต้องใส่ไซส์ M Oh my god แต่ของเดเดซี่เนี่ยดี ร้อย ร้อยสิบเก้าก็ไม่ได้ลดด้วยนะ ที่อยากจะไปเที่ยวนะ ตัวนี้ตัวนี้เหมือนอ๋อใช่ตัวนี้ก็จะเอาไปเที่ยว ก็ไม่ได้ไปเพราะเพราะไปเที่ยวแล้วอันนี้ตัวละเก้าสิบ อันเนี้ยไซส์เหมือนจะโอเคเพราะน้องเขายืดได้หน่อย หรือเปล่าอันนี้ไซส์ S ตัวเก้าสิบแล้วมันบางๆเหมือนจะแบบพอดีตัวเลยนะ เออ เออสวยอันนี้สวยเดี๋ยวไปลองเหมือนกันในตัวเก้าสิบ เดซี่เหมือนกันเดซี่คุณภาพดี <laughs> มาดูอีกตัวสิ รัดพุง รัดพุง อ๋อ อันนี้ถูกกว่าด้วย อันนี้ตัวละเจ็ดสิบ เมื่อกี้นี้แปดสิบเนาะ เป็น อ้าว โอ้โห ค่อยยังชั่ว ไม่ได้เป็นจีสติงจ้า อันนี้ตัวละ ไม่ได้เป็นจีสติง แต่ก็เกือบเข้าวิน น้องแบบเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าน้องไม่ได้เป็นตะขอใช่ อันนี้ตัวละเจ็ดสิบ อืม อันนี้อะไร อือหือ อันนี้สั้นมากอะ ตอนแรกก็ไว้ว่าจะใส่นอกเสื้อ นอกเสื้ออะไรนะ นอกเสื้อแบบซีทูขาวๆ เสื้อเชิ้ตแขนยาวซีทูอะไรเงี้ย อันนี้ตัวละลดจากหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือห้าสิบ คือมันสวยเนาะ แล้วมันถูก อันนี้คือแบบดีมากเลย คือที่จริงอะคุณภาพเป็นคือของหนึ่งร้อยยี่สิบโครนนู่นเลย สวยอะ ใส่แบบได้ด้วยนะ แต่มันก็พุงออกข้างๆ เพราะว่าข้างหลังอะมันสั้น แต่ถ้าใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวข้างในอย่างเงี้ย โอ้ สวย คือ คือดีงามเลย อันนี้ก็ต้องลอง อันนี้อยากเก็บไว้อะ มา แล้วมีอะไรต่อ อ๋อ อันนี้ก็ อันนี้ก็สวยหรือเปล่า สวย อันนี้สวย อันนี้ลดจากแปดสิบเหลือหกสิบ พวกเนี้ยเซ็ง เพราะว่าเขาจะเป็นแบบเหล็กใช่ปะ ซักเครื่องอะคือพังเว้ย คล้ายๆพวกสเตทอย่างเงี้ยเห็นไหม เส้นยาวๆตรงกลางเนี่ย เส้นยาวๆตรงเนี้ยจะมีเหล็ก ไม่งั้นไม่เหล็กก็เป็นพลาสติก แล้วเห็นไหม ผ้าแบบมันบางใช่ปะ เวลาซักอะอาจจะแบบพังตั้งแต่ครั้งแรก คือเขามีไว้เพื่อให้แบบมันเข้าทรงเนาะ เห็นไหม สวยไหม สวยนะ เออ แบบความยาวคือแบบเขินเท่าสะดือต้องใส่เสื้อโคตรเอวสูง ร้อยยี่สิบเหลือ ห้าสิบโครโนแล้วเป็นไซส์ S ด้วย คือแบบดูที่เนี่ย ก็นึกว่าตัวเองไซส์ S ไง ที่จริงตัวเองไซส์ M นะกิติพร ใส่ไม่ได้นะ หรือมีเสื้อผ้าแต่ไม่มีแรงบันดาลบันดาลใจ บันดาลใจในการลดน้ำหนักก็ไม่ไหวนะ โอ้โห ทำไมเสื้อผ้าอีพี่ก็เยอะจังเลย มาแล้วก็ <laughs> เก็บขยะไปด้วย แล้วก็อีกอัน อันนี้ก็เป็น SHEIN SHEIN ตั้งแต่เทลด้วย โอ้ my god ร่วง คือด้วยความที่แบบสร้อยอะไม่ค่อยมีเนาะ ไม่ค่อยมีสร้อยอะ มีแค่สร้อยเนี่ยสวาชวาลอฟสกี้สองเส้นแค่นั้น เส้นนี้ชอบเพราะว่าข้างหน้ามันสามารถใส่เป็นแบบคล้ายๆซูมได้ไหมคะ คล้ายๆเรียกว่าอะไรนะ อย่างเงี้ยสีขาว แล้วก็สีดำอีกฟากใช่ไหม อันนี้ลืมเปลี่ยนเป็นสีดำ เออ นั่นแหละ แล้ว เออเนี่ยมันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะได้ใส่อันนี้เพราะว่าอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะมีจี้ยาวมาอีกมันจะดูแบบมันหรูไปมันไม่แบบอืมแปลกๆแล้วก็ไม่ได้ ไม่ ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะซื้อสร้อยแบบไหนมาใส่อีกไม่มีอ c เซสซอรี่แล้วแบบ ไม่ไม่รู้ว่าจะซื้อยังไงเออไม่รู้อ่ะแบบไม่รู้ว่าจะยี่ห้อไหนนอกจาก Swarovski หรือว่ายี่ห้อไหนที่แบบมันพอดีกับกระเป๋าเงินเราแล้วแบบมันยังโอเคมันยังดูดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เอออันนี้ใส่อาบน้ำสามวันติดกันก็ยังไม่ลอกไง <laughs> เออใช่ ใส่เฉพาะเวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ถอดออกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้ใส่ไปทำงาน ถ้าไปทำงานใส่ทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเออโอเคได้ แล้วเวลาไปเที่ยวบางครั้งแบบไม่มีอะไรใส่ใส่อันนี้กี่วันติดกันก็โอเค แล้วตอนแรกว่าจะเอานี้ใส่ไปเที่ยวจ้าเป็นสร้อยแฟชั่นธรรมดา เนี่ยยี่สิบโครนนู่นเองนะ อย่างเงี้ย ดูในอินเทอร์เน็ตใช่ปะแล้วก็แบบใหญ่ไปจ้า ไม่รู้มันใหญ่ไป พอของมาปุ๊บใหญ่ไปจริงๆน้องเขามาด้วยกัน แบบไหนยี่สิบโครนนู่น แล้วมันใหญ่ไป เซ็งจุงบ่อย เนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้มันใหญ่ไปพอมาถึงปุ๊บรู้เลยว่ามันใหญ่ไปเพราะว่า ถ้าใส่ต้องใส่อันเล็กๆไงเพราะว่ามีเหนียงแล้วก็อ้วน ขึ้นใช่ป่ะ ช่างมัน เนี่ยดูสิเนี่ยไอเงินที่เสียไปการไม่ได้ใช้เนี่ย แล้วมีอะไรอีก กระโปรงยีนอันเนี้ยขอให้มันสวย อันเนี้ยสองร้อยเราใช้แล้วเขาลดเหลือร้อยยี่สิบสามใช้โค้ดด้วยหรือเปล่าสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วเป็นไซส์ S เอวสูง เนี่ย แต่มันเหมือน ข้างๆจะกว้างนะ ข้างซ้ายข้างขวา เนี่ยมันผ่า อยากลองอ่ะคือแบบอยากใส่ เหมือนความยาวกำลังพอดีไม่งั้นก็ต้องตัดออก เออเดี๋ยวค่อยลอง ตัวนี้เขาผ่าข้างหน้าไง เหมือนวัยรุ่นเขาฮิตกันอ่ะก็อยากเป็นวัยรุ่นบ้าง ป้าก็สามสิบห้าเลย เนี่ยเราก็มาไม่ทัน จะไปลองเสื้อผ้าตอนไหนแล้วเพราะว่า มาเอาตัวหนึ่งตัวสุดท้ายของ Shein อันนี้ร้อยแปดสิบลดเหลือแค่เก้าสิบหกนะมาดูดิ ลุ้นลุ้นโอ๊ยอะไรอันนี้ไม่ตรงปกมากเลย Z E Z แล้วก็แหว โอ้ย คือแบบ ราคาจริงๆอะร้อยแปดสิบคุณมาตรฐานคุณก็คือต้องร้อยแปดสิบ แต่มาตรฐานคุณไม่ใช่ร้อยแปดสิบ ยี่ห้อ E Z แล้วก็แหว แต่ไหมพรมเขานุ่ม แต่มันบางมาก แล้วเราซื้อได้ในราคา เก้าสิบหก คือ เก้าสิบหก ก็ยังว่าแพงในตอนนี้ เพราะว่าน้องบางเห็นไหม บางมาก เป็นไหมพรมที่บางมาก แต่ทรงอะไรน้องก็ดีนะ แต่มันบางเกิน เออ แล้ว เก้าสิบหก โครโนซื้อราคาลด ก็รู้สึกว่าอยากจะส่งคืน เดี๋ยวจะไปลองก่อน คิดว่าส่งคืนแล้วก็เปลี่ยน ซื้อสีขาวมาตัวหนึ่งร้อยกว่า ร้อยสี่สิบป่ะ เดี๋ยวจะไปเอาสีขาว คือส่วนใหญ่ถ้าสมมติอะตั้งราคา ร้อยแปดสิบ ก็คือคุณภาพคุณต้อง ร้อยแปดสิบ คุณภาพของคุณอะห้ามเป็นราคาที่คุณลดแล้วสิ อันนี้ลดแล้วเหลือ เก้าสิบหก แต่คุณภาพเหมือนกัน ห้าสิบ ไม่คุ้มนะคะ แต่มันนุ่มดีนะ ไซส์ S เหมือนกัน โอเค ส่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าวันไหนว่างเดี๋ยวจะ ลง จำไม่ได้ค่ะขนส่งคืนเท่าไหร่ สี่สิบเก้าโครน มา โอ้โห สิบเจ็ดละ เปิดถุงต่อแล้วก็ใช้คลิปใหม่เลย อันนี้เป็นของเซลฟี่ โอ้ ไม่ใช่ ลบ ลบอันเมื่อกี้ออก เปิดไม่หมด อันนี้ต้มหู ต้มหูในในราคา สี่สิบโครโน แล้วก็แพ็คอย่างดี เพราะว่าที่จริงเขาเป็นต้มหูแบบเหมือนเพชรปลอมอะไรเงี้ย จี้ โอ้โห ดูเนี่ย ก็คือแบบเหมือนในราคาประมาณ ประมาณร้อยยี่สิบบาทอะไรเงี้ย โอ้ แต่แพ็คมาดีเนาะ กล่องอ่ะดี ค่ากล่องปะวะ เคยสั่ง เออ ค่ากล่องจริงๆ เคย โห ไม่ อันนี้เป็นจิวเวลรี่ขนาดหก จิวเวลรี่ เป็นขนาดหก มิลลิเมตร หกมิล แล้วก็ สีเงิน มัน เห็นไหม น้องว่าน้องเฉยๆอ่ะ คือแบบ คือแบบ ราคาจากสี่สิบได้เท่านี้หรอ ไม่ต้องซื้อนะคะ ซื้อ ถ้าซื้อสี่สิบได้เท่านี้ก็ซื้อคู่ละยี่สิบโครนก็ได้ เพราะว่าเขาเอาไปลงกับแพ็กเกจ จริงจริง เขาไปลงกับแพ็กเกจ เอามาทำไม มาทำไม อ่ะ อันนี้ แล้วกล่องนี้คืออะไรไม่เข้าใจ เขาเอาไปลงกับแพ็กเกจ แล้วก็เป็นแบบพลาสติกธรรมดา ธรรมดาเขาแบบ โอ้ my god คือจริงคู่ละห้าบาท ให้พนักงานแพ็คมาทำไม อย่างนี้ <laughs> แล้วก็ใส่กล่องไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเอากล่อง <laughs> ก็ซื้อสะคิดซะว่าสามสิบโครนูน่ะซื้อกล่องเพื่อจะไปใส่ต้มหูอันอื่น เดี๋ยวไปหาซื้อเพชรจริงๆมาใส่ละกันงานกิตติพอ เพชรจริงๆที่แบบไม่ได้แพงมากแบบไม่ต้องถึงหมื่นโครหมื่นหมื่นบาทก็ได้ มาต่อกับ Sellpy SHEIN หมดแล้ว Sellpy นะคะ Sellpy อยู่ไหน มามาดู Sellpy นี่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าเขาไม่มีรูปบอกแต่เขามีแค่ชื่อแล้วก็ ราคาบอก อันนี้ของอะไรนะ <laughs> อันนี้ SHEIN S ไซคาร์ดิแกน ฉั <laughs> นจะรู้ไหม เอาเป็นว่าคือสั่งมาเป็นสิบชิ้นแล้วก็สิบ สิบ สิบตัว แล้วก็ตอนนี้ดูดูมีราคาตั้งแต่สามสิบจนถึงสี่สิบ Swedish kronor เอ้ยห้าสิบสิห้าสิบ Swedish kronor นะ มา อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้ามือสองในสวีเดนนะคะ โอ้ my god ทำไมตัวเล็กจังเลย
Den <laughs> var liten.
<laughs> มันยืดได้พี่ใหญ่ มันยืดฮะ
Ja.
โอ้ยแต่น้องสวยมากเลยนะ น้องต้องดึงให้ฉันหน่อย ดึงออกสิคะ โอ้ก็สวยนะ SHEIN SHEIN อีกแล้วเหรอ ฉันก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยสิ เขาไปซักไปทำความสะอาดดีเนาะ เก็บไว้แต่น้องตัวเล็กมาก ดึงน้องออก ต้องดึงน้องออกก่อนนะ เออแต่น้องน่ารัก แต่สีมันมองไม่ค่อยเห็นนะ หรือว่าเราต้องไปเปิดบนโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวเราจะมาลองพรุ่งนี้ โอ้โหเสื้อผ้าเยอะเหลือเกิน คือเวลาไม่ไปเที่ยวไม่มีกระจิตกระใจในการลองแล้วนะ ปึ๊บ แล้วก็ แต่เขาแพ็คมาดีนะเนี่ย เขาแพ็คอย่างนี้ไม่เคย ดูสิเนี่ยเขาแพ็คมาดีมากเลย ไม่เคยสั่ง เคยสั่งจาก Sellpy สมัยก่อนแล้วเขาไม่ได้แพ็คอย่างนี้อ่ะ ดูสิเนี่ย หรือว่าถุงก็รีไซเคิลเหมือนกัน เอส เอฟ SHEIN เหมือนกัน Purple อันนี้สีม่วง <gasps> ทำไมเสื้อหมาใช่ไหมวันนี้ เขาคือเขาก็ซักมาแล้วนะเนี่ยหรือเปล่า ใครโทรเข้า SHEIN เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ ด้านนอกก็ของ SHEIN นะคะเขาปรับแสงมาแค่นี้ ด้านนอกนี่เป็นของ ครอปพอดีแหละนะ แต่ตัวนี้สวยมากเลยนะ ส่งอยากจะไปเปลี่ยนไซส์เป็น ไซส์ M แทน แต่เราต้องหาอะไรล็อก ปีก แต่ตัวนี้สวยแล้วก็ งามดี แต่คิดว่า ไม่ ไม่รู้สิมันสวยอะ ต้องหาอะไรเก็บปีกไหม เนาะ สีดำก็จะอำพรางหุ่น ใครบอกว่าเขาอำพรางหุ่นฉัน ไม่นะ อันนี้ก็สวยมากเลยนะ แล้วก็ใส่ได้ อันนี้คือแบบสั้นมากเลยนะ แต่ มันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนกางเกงต่อ เสื้อ ก็อันนี้เป็น กระโปรงนะ แต่แบบสีสวยมาก ตัวนี้นะคะสวยมากเลย แต่รูดซิปแบบ ห้ามกินข้าว ที่จริงอ่ะมันก็โอเค แต่เดี๋ยวเราไป คิดดูก่อนว่าจะเป็นยังไง แล้วข้างๆมันดูเหมือน จะใหญ่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวไป เออใช่ มันก็อยู่จริงๆแต่อย่าหนาเกินไป เพราะตอนแรก คิดว่าน่าจะ เก็บไว้ ว่าน้อง โอเค